ตำรับยอดเลขา จากคัมภีร์จรรยาบ่าว วิธีฝึกผู้นำในยุครศหนึ่งสามหนึ่ง โดยพระเผด็จทัตตชีโว บทที่สิบห้า การเคารพต่อผู้มีวาสนาบรรดาศักดิ์ กิริยามารยาทในการติดต่องานเป็นเรื่องสำคัญ งานใหญ่พัง เพราะไม่ระมัดระวังเรื่องนี้มามากแล้ว เปรียบเหมือนก้างปลาชิ้นเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่อันตราย แต่ถ้าไม่ระวังก็ติดคอตายได้เหมือนกัน ไปหาท่านผู้มีวาสนาบรรดาศักดิ์ ณ ที่ใดๆก็ดี ต้องมีกิริยาอันสุภาพ ถ้าท่านนั่งอยู่กับพื้น หรือที่อันต่ำ เราต้องควรใช้กิริยาธรรมเนียมไทยๆ คือหมอบและคลานและนั่งพับเพียบ กราบไหว้ให้เป็นสุภาพ ถ้าท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้ หรือม้าเตียงอย่างไรที่สูง เราก็ควรใช้กิริยายืนและคำนับตามควรที่พึงจะกระทำ ถ้าท่านบอกให้นั่ง ณ ที่ใดเราจึงนั่ง แม้ท่านไม่บอกให้นั่ง เราก็ไม่ควรจะนั่งก่อนบอกอนุญาต และคารวะอย่างยืนนั้น ถ้าจะให้งามก็ควรจะน้อมไปข้างหน้าหน่อยๆ หรือเพียงตัวตรง ก็ยังดีกว่าแอ่นหน้าเช่นธรรมเนียมทหาร เพราะทหารเขาต้องการขึงขังอย่างแข็งแรง จึงใช้อกแอ่นผึ่งผาย ถึงนายเราก็ควรใช้กิริยาเช่นนี้เหมือนกัน เว้นแต่ท่านอยู่กับบ้าน ควรที่จะใช้หมอบคลานและนั่ง ดีกว่าคารวะอย่างอื่น ถ้าเราถือจดหมายมา เราต้องรู้ว่าจะคอยรับตอบหรือไม่นั้นด้วยเรื่องกิริยามารยาทการเข้าหาผู้ใหญ่นี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะอาจทำให้งานล้มเหลว หรือประสบความสำเร็จได้ อย่างเด็กวัดของหลวงพ่อนี่แหละ มีฝีมือในเรื่องนี้ไม่เหมือนกัน ใช้คนหนึ่งไปติดต่อ ปรากฏว่าไม่ค่อยได้เรื่องกลับมา ถ้าไม่ถูกปฏิเสธ ก็รู้สึกไม่ค่อยราบรื่น ได้งานมาแบบเสียไม่ได้ในขณะที่ใช้อีกคนหนึ่งไป ก็งานคล้ายๆกันนี่แหละ คนนี้กลับราบรื่น ขากลับเขายังบอกอีกว่ายินดีมาก และจะให้การสนับสนุนต่อไปในภายหน้า สืบสาวราวเรื่องดูก็พบ อ๋อเด็กสองคนนี้มีกิริยามารยาทต่างกัน เมื่อไปติดต่องานกับคนอื่น จึงได้ผลออกมาไม่เหมือนกัน เรื่องธรรมเนียมและมารยาทเล็กๆน้อยๆนี้ อย่าคิดว่าไม่สำคัญ ใครมีลูกน้องแล้วไม่ฝึกให้ดี การงานเสียหมด อย่านึกนะว่าไม้กลัดหรือก้างปลาชิ้นเล็กๆจะไม่สำคัญ ถ้าไม่ระวังให้ดี ก็ติดคอตายได้ อย่าทำเป็นเล่นไป โบราณท่านจึงสอนวิธีนั่งเมื่อเข้าหาผู้ใหญ่ไว้ดังนี้ หนึ่ง อย่านั่งไกลเกินไป จนต้องตะโกนพูดกัน หรือใกล้เกินไป จนกลิ่นตัวกลิ่นปาก โชยไปรบกวนท่าน สอง ต้องอยู่ในแนวสายตาท่าน ไม่ใช่อยู่ขนานกับตัวท่าน หรือคล้อยไปหลัง จนท่านต้องตะแคงหน้าพูดด้วย คนเรามีแนวสายตาจำกัดพ้นจากแนว สี่สิบห้า องศาไป ก็มองหน้ากันไม่ถนัดแล้ว ขืนให้ท่านตะแคงตัวพูดด้วยจนเอวยอก รับรองไม่ได้งาน แถมถูกด่าส่งมาอีก สาม อย่านั่งประจันหน้า คืออย่าไปนั่งตรงหน้าท่าน จะเหมือนกับไปนั่งจ้อง เสียมารยาทไม่ดี ให้นั่งเยื้องไปทางซ้าย หรือขวาหน่อยจึงจะดี สี่ ให้นั่งเยื้องไปทางปลายลม อย่าไปอยู่ทางต้นลม เพราะถ้าเราเป็นคนขยันทำงานแล้วก็ เหงื่อท่วมตัวทั้งวัน ตัวเราเองอาจจะคุ้นกลิ่นตัวเองจนไม่รู้สึกรำคาญ แต่ผู้ใหญ่ท่านอาจจะรู้สึกได้ ยิ่งไปนั่งต้นลมด้วยแล้ว บางทีท่านทนกลิ่นสาบของเราไม่ได้ เลยไม่อยากพูดด้วย ตัดบทว่ามีธุระ ลุกหนีไปเสีย งานก็จะไม่ได้ ทั้งสี่ข้อนี้จำให้ขึ้นใจ เมื่อเลือกที่นั่งถูกต้องแล้ว คราวนี้ต้องระวังเรื่องท่านั่งให้ดี หลายคนยังไม่เข้าใจ เวลาไปคุยกับพระชอบนั่งขัดสมาธิ เขาไม่ทำกันนะ เพราะท่านั่งสมาธินั้น เขาเรียกว่า สมาธิบัลลังก์ เป็นท่านั่งของผู้ใหญ่ เช่นกษัตริย์ เวลาปกครองประเทศ ท่านใช้ท่านั่งสมาธิบัลลังก์ หรือผู้พิพากษาว่าคดีความ ก็ขึ้นบัลลังก์ แต่เราไปหาผู้ใหญ่ไม่ควรนั่งขัดสมาธิ ให้นั่งพับเพียบแทน ถ้านั่งพับเพียบต่อหน้าผู้ใหญ่ ก็อย่ายืดจัด เดี๋ยวท่านจะหมั่นไส้ เพราะมันเกินไป ส่วนท่ายืนท่าเดินก็สำคัญเหมือนกัน จะเดินตึงๆพรึบพรับเข้าไปหาแบบทหาร หรือเข้าไปหาผู้ใหญ่แล้วก็ยืนอกแอ่น นั่นไม่ควร ถึงฝึกทหารก็เถอะ เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ขอให้ระวังกันให้มาก อย่ามองข้ามไป เพราะบางทีเรื่องบางเรื่อง ท่านเต็มใจจะช่วยอยู่แล้ว แต่มาดของเรามันน่าหมั่นไส้ เลยไม่ช่วย ปล่อยทิ้งเสีย เลยยุ่งใหญ่ อย่างเราจะสอนหนังสือให้น้อง แต่น้องมันยืนเท้าเอว เลยไม่อยากสอน เพราะถ้ามันไม่น่าสอน มันน่าเคาะหัวเสียด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นไปฝึกมารยาทการยืนเดินนั่งนอนให้ดี ไม่อย่างนั้นจะหมดเสน่ห์ แล้วเสนียดจะเข้ามาแทน สำหรับข้อย่อยสุดท้ายในข้อที่สิบห้า คือถ้าเราเป็นผู้ถือจดหมายไปติดต่อผู้ใหญ่ ต้องรู้ว่าจะต้องคอยรับตอบด้วยหรือไม่ เมื่อรับงานจากนายมา อาจจะถามท่านเลยว่า จะให้รอคำตอบจากทางนั้นเลยไหม เราจะได้รอคำตอบมาเลย ไม่ต้องเสียเวลาเที่ยวไปเที่ยวมาอีก